เอามาดูเรื่องดีๆเรื่องที่น่าชื่นชมกันหน่อยเด็กอายุ11ปีช่วยคุณยายเก็บผักแล้วก็เอาผักไปขายสร้างรายได้ดูแลตัวเองและครอบครัวด้วยค่ะ
สะเดา วันนี้เอาสะเดามาอย่างเนี้ย
สะเดาครับแล้วก็หอยฝอย
ไอ้ปล่อยยังไงวะ
หอยฝอยหอยฝอย
กูจะไปปล่อยในท้องร่อง น้ำแห้งและน้ำดีวะ ไม่เคยไปไหนผมก็ขยันผมก็ขยันยายชอบ
นี่ยายบอกเลยเขาขยันยายชอบยายอยากสนับสนุน
ดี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 
เด็กชายคนนี้ชื่อว่าเด็กชายนเรศทองอารามอายุ11ปีค่ะ
ครับ
เรียนอยู่ชั้นป.6 ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสิงห์บุรีนะคะวิถีชีวิตของน้องนเรศแต่ละวันเนี่ยก็จะมาช่วยคุณยายมัดผักมัดให้เป็นกำๆอยู่ในบ้านหลังเนี้ย
เออ นี่
ลักษณะบ้านคุณผู้ชม
โอ้โฮ
ตามที่เห็นเนี่ยนะคะเป็นบ้านชั้นเดียวมีขยะและของเก่าเต็มหน้าบ้านเลย
ครับ
ค่ะ
อารมณ์ว่ารับซื้อของเก่าด้วยอะค่ะ
อืม เออ
อยู่ในพื้นที่หมู่1ตำบลบางกระบืออำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีหลังจากที่น้องเนี่ยเก็บผักตามทุ่งนาและตามข้างทางแล้วก็จะนำมามัดที่บ้าน มัดเป็นกำๆแบบนี้แล้วนำไปขายเพื่อนำรายได้มาเลี้ยงดู3ชีวิตในครอบครัว
ดูผักเขาสิเอาผักเขาน่ากินนะ
ผักเขาสดนะ
อ๋อ
คะ
เออ
ซึ่งน้องเนี่ยเหมือนเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ว่าได้อะ
นี่
ครับ
เพราะว่าในครอบครัวก็จะมีน้องนเรศอายุ11ปีมีคุณยาย
นี่
แล้วก็น้องสาวอายุ7ปี
ครับ
3คนอยู่ด้วยกันน้องนเรศเนี่ยยิ้มนะด้วยกำลังใจที่เข้มแข็งแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับพี่นักข่าวบอกว่าต้องตื่นแต่เช้ามืดทุกวันเลย
อืม เออ
ปั่นจักรยานไปค่ะก็จะมีผู้ใจบุญนะคะเรียกน้องไปให้ไปเก็บของเก่า
อืม
เก็บเอามาขายก็สร้างรายได้ได้ส่วนหนึ่ง
เออ
แล้วนอกจากนั้นก็ไปเก็บผักเอาไปขายตามชุมชนต่างๆรายได้ต่อวันก็ประมาณ
ครับ
100-200 บาท พอได้แล้วเนี่ยน้องก็จะนำเงินมาให้คุณยายเก็บเอาไว้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัว
เอาไปขายตามไซต์ก่อสร้างทั่วไป
ไปทุกที่เลยค่ะขับตระเวนไปมีการเอาไปแนะนำเอาไปนำเสนอด้วยเผื่อใครเนี่ยเขาอยากจะ
เออ เออ
นำผักไปประกอบอาหาร
ครับ
วันนี้น้องเขาบอกอย่างนี้นะบอกกับพี่นักข่าวว่าเจอกระเป๋าเงินมีคนทำตกไว้ข้างทางด้วยนะ
อ๋อ
แต่น้องเขาก็ไม่ได้คิดจะเอาเป็นของตัวเองอะ
ครับ
ไปฝากผู้สื่อข่าวส่งให้กับตำรวจตามหาเจ้าของ
โอ
โอ้สุดยอด้น้อง
ย
นับถือน้ำใจน้องแล้วก็ความดีจิตใจอันบริสุทธิ์ของน้องจริงๆชาวบ้านแถวนั้นต่างก็ชมเป็นเสียงเดียวกันว่าน้องเนี่ยเป็นเด็กดีมีความกตัญญูเลี้ยงยายเลี้ยงน้องด้วย
เนาะ อืม
นักข่าวของเราก็เลยถามน้องนเรศหนูโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรฟังเสียงของน้องเลยนะคะค่ะ
อืม
ช่วยยายทำอะไรบ้างต่อวัน
บางทีก็จะช่วยยายไปหาของขายบ้างบางทีก็ไปหาของเก่า บางทีผมก็ช่วยยาย ไอ ใส่ถุงอะไรพวกนี้ค่ะเอาไปขายครับทุกทีก็ตอนเช้าตอนเย็นบ้างถ้าผมไปกลับจากโรงเรียนบางทีก็วันหยุด
มีความฝันไหมลูกว่าอยากเป็นอะไร
ก็อยากจะช่วยยายดิ แบบไปอะไรพวกนี้
โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
ก็น่าจะเป็นแบบไอเด็กปั๊มอะไรพวกนี้ครับ
เอาให้คุยกับคุณยายบ้างนะ
เอางี้ความฝันของน้องผมว่าเป็นเรื่องของแบบการสร้างอาชีพอะไม่ว่าอะไรก็ตามอยากให้เขามีอาชีพเพื่อเอามาเลี้ยงครอบครัว
คือน้องเขาแค่บอกว่าเป็นอะไรก็ได้ที่อยากจะได้ดูแล
แน่นอน ที่ดูแลยาย
ใช่ไหม
ยายอะ
เนี่ย งั้นถามยายเลยค่ะคุณยายก็คือคุณใกล้รุ่งมนเทียนรัตน์อายุ43ปีนะคะบอกว่าพ่อแม่ของน้องนเรศเนี่ยนำเด็กๆมาฝากไว้ตั้งแต่เล็กจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อมาอีกเลยค่ะ
ครับ
คุณยายเองก็เต็มใจตั้งใจเลี้ยงดูหลานเนี่ยนะคะแล้วก็บอกว่าน้องนเรศเนี่ยเป็นเด็กกตัญญู
อืม
ช่วยงานบ้านเป็นเด็กดีแล้วก็ช่วยงานยายชอบเอาของมาขายตั้งแต่เล็กๆค่ะจนกระทั่งทุกวันนี้
อืม ครับ
คุณยายเองก็บอกอยากจะให้หลานเนี่ยได้มีทุน
อืม
จะได้เรียนสูงๆแล้วพอเรียนจบปุ๊บก็จะได้มีงานทำที่มั่นคงเป็นเสาหลักดูแลน้องสาวได้เวลาที่ยายเนี่ยไม่มีชีวิตอยู่แล้ว
อืม
คือยายไม่ได้ห่วงตัวเองเลยห่วงแต่หลานสองคนก็อยากจะให้พึ่งพาดูแลกันได้
ครับ
ก็เลยนะฝากบอกสำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนน้อง
เนาะ
ให้อาชีพหรือสนับสนุนทุนการศึกษาก็แล้วแต่สะดวกติดต่อคุณยายใกล้รุ่งได้เลยเราขึ้นเบอร์โทรให้นะคะ
เออ อ่ะโทรไปที่เบอร์นี้นะ
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยก็มีผู้ใหญ่ใจบุญนำของมาบริจาค
อ๋อ
ครับ
นำของมาช่วยเหลือ
โอ้โฮ
โอ
บ้างแล้ว
ขอบคุณมากๆค่ะ
้ยอนุโมทนาสาธุด้วย
ค่ะก็ชื่นชมเด็กดีกตัญญูแล้วก็ขยันทำมาหากินนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกครอบครัวที่กำลังสู้ชีวิตอยู่นะ
อืม